สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสถานการณ์ที่เรียกได้ว่ามันช็อกโลกแล้วก็พลิกขั้วกันเลยแหละครับ คือหลายๆคนเนี่ยก็มองไว้แล้วว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แต่ไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงหนักขนาดนี้นะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับอเมริกาครับ เราจะเห็นได้เลยว่าตั้งแต่เริ่มสงครามมาในยุคสมัยของโจไบเดนเนี่ยนะครับผม สงครามเองเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดก็จริง แต่ยูเครนเองเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนอย่างท่วมท้นนะครับผม โดยผู้สนับสนุนหลักที่สุดเนี่ยก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละครับ ที่ใส่เงินจำนวนมากมายมหาศาลนับแสนล้านดอลลาร์เข้าไปในการเอามาต่อสู้กับรัสเซีย แล้วก็ยังมีการสนับสนุนจากชาติยุโรปอีก แต่โดยรวมเนี่ยการสนับสนุนหลักๆเนี่ยนะครับผมก็มาจากอเมริกาทั้งนั้นนะครับผมและในบางการสนับสนุนที่มาจากยุโรปเนี่ยก็มีอเมริกาอยู่เบื้องหลังด้วยเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็คงพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าอเมริกาเนี่ยเปรียบเสมือนกับคนที่สู้สงครามไปด้วยจริงๆอ่ะสู้ด้วยเงินยูเครนสู้ด้วยคนอเมริกาสู้ด้วยเงินนะครับแต่ที่นี้เองเนี่ยเราก็เห็นนะว่าในสมัยของโจไบเดนเองมันเป็นแบบนี้ แต่ว่าเมื่อสงครามผ่านไปอ่ะก็มีเสียงต่อต้านมาเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่าทุกคนในอเมริกาจะสนับสนุนเรื่องนี้ เพราะว่าเขาก็มองว่าประเทศอเมริกาเองตอนนี้ก็มีปัญหาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้อพยพยาเสพติดและอื่นๆอีกมากมาย สงครามการค้า สงครามชิปกับจีน อะไรเต็มไปหมดเลยถูกไหมเขาก็อยากจะเอาเงินเนี่ยไปช่วยอย่างอื่นมากกว่า ไม่ใช่เอาไปช่วยประเทศอื่น แล้วก็ไม่มาช่วยตัวเองนะครับก็เกิดเป็นกระแสขึ้นมา แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือนโยบายของโจไบเดนเนี่ยมันเป็นนโยบายของเดโมแครตนะครับผมซึ่งก็จะเป็นพรรคอีกขั้วหนึ่งอะเนาะเป็นพรรคฝ่ายซ้ายนะครับผมในขณะที่ทางฝั่งของแคนดิเดตของริพับลิกันพรรคแบบอนุรักษ์นิยมพรรคฝั่งขวาเนี่ยก็คือโดนัลด์ทรัมป์ที่ก่อนหน้านั้นเองเนี่ยก็ได้เป็นประธานาธิบดีสมัยแรกมาก่อนโจไบเดนนะครับผมในตอนที่ทรัมป์เป็นครั้งแรกเนี่ยก็เห็นท่าทีได้เลยว่าทรัมป์เนี่ยสนิทกับปูตินเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ยังมีสัมพันธ์ที่เชื่อมไปถึงตัวของคิมจองอึนอีกด้วยนะครับผมก็คือทรัมป์เนี่ยมาแบบมาแหวกแนวเลยถูกไหมตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมเขาก็ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าถ้าทรัมป์กลับมาเนี่ยยังไงซะการสนับสนุนของอเมริกาก็จะลดลงหรือแทบไม่เหลืออย่างแน่นอนแล้วทรัมป์เองในตอนหาเสียงที่เขาจะกลับมาในสมัยที่2เนี่ยเขาก็ประกาศกร้าวไว้เลยว่าจะจบสงครามในวันเดียวนะครับผมถึงแม้ว่าในความเป็นจริงอ่ะมันอาจจะทำไม่ได้ก็ตามแต่ท่าทีเนี่ยหลายๆคนก็มองแล้วว่าทรัมป์เองเนี่ยต้องการจะจบสงครามและทรัมป์เองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์อันดีกับปูตินนะครับและล่าสุดก็ได้มีความพยายามเริ่มเจรจาสงบสงครามกันแล้วซึ่งทางฝั่งของทรัมป์กับไบเดนเนี่ยนะครับผมก็ยินดีตกลงยินยอมกันอย่างง่ายดายเลยนะครับผมเรียกได้ว่ามีการจัดคณะพิเศษไปนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยอเมริกาก็ส่งตัวของรูบิโอไปในขณะที่ทางฝั่งของรัสเซียก็ส่งตัวของลาฟลอฟมาคุยที่ซาอุดิอาระเบียนะครับผมซึ่งเนื้อความเนี่ยเราก็ได้ทำไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับโดยรวมเนี่ยก็คือทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน แล้วก็คุยกันมากกว่าเรื่องของสงครามยูเครนด้วยนะครับผมก็คือคุยกันเรื่องธุรกิจว่าเราจะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์ยังไง แล้วก็ จะมีธุรกิจของอเมริกาเนี่ยกลับไปทำงานในรัสเซียนะครับผมหลังจากที่แบนมาตั้งแต่เกิดสงครามถูกไหมแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็จะมีการเปิดสถานทูตขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม operate สถานทูตใหม่อีกครั้งทั้งในมอสโกแล้วก็ในวอชิงตันความสัมพันธ์ก็คือแบบเฮ้ยแน่นแฟ้นขึ้นแบบจากจู่ๆมันแบบตัดขาดไปเลยจู่ๆมึงพุ่งปี๊ดมาเลยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ยูเครนหวั่นๆเลยเลยครับผมแล้วทีนี้เองเนี่ยมันยังไม่จบแค่นั้นครับคือแค่นั้นเองอ่ะมันก็เป็นเรื่องใหญ่มากๆแล้วถูกไหมที่ดูท่าทีแล้วอ่ะอเมริกาเอ็นเอียงทันทีเลยจากตอนแรกเอ็นไปฝั่งยูเครนตอนนี้เอ็นกลับเลยครับฝั่งรัสเซียเลยแต่ล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมมันได้มีระเบิดลูกใหม่ออกมานะครับและระเบิดลูกใหม่นี้นะครับผมมันก็มาจากทั้งโดนัลด์ทรัมป์ตัวของแวนที่เป็นรองประธานาธิบดีนะครับแล้วก็รวมไปถึงอีลอนมัสก์อีกด้วยแต่ลูกใหญ่ที่สุดเนี่ยมาจากทรัมป์นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าทรัมป์เนี่ยเขาพูดอะไรนะครับและคำพูดนี้เองเนี่ยเรียกได้ว่าเปลี่ยนโมเมนตัมของสงครามเลยนะครับตัวของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้เอาคำพูดของเขามาเลยนะครับผมเดี๋ยวแปะไว้ให้แล้วทุกคนก็ลองมาอ่านพร้อมกับคำแปลของเรากันได้ตัวของโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าลองคิดดูสินักแสดงตลกผู้เจียมเนื้อเจียมตัวยิ่งตัวของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เนี่ยสามารถบอกอเมริกาให้ใช้เงิน 350,000 ล้านดอลลาร์ที่เราจะเข้าไปสู่สงครามที่ไม่สามารถชนะได้และมันไม่ควรที่จะเริ่มต้นตั้งแต่แรกสงครามที่ตัวของเขาถ้าเกิดไม่มีอเมริกาและตัวของฉันอย่างตัวของทรัมป์แล้วก็จะไม่มีวันจบมันได้ อเมริกาเองได้จ่ายเงินสนับสนุน 200,000 ล้านดอลลาร์มากกว่ายุโรปในขณะที่อเมริกาไม่ได้อะไรกลับมาเลยแม้แต่นิดเดียว ทำไม ไอ้โจไบเดนขี้เซาเนี่ยถึงไม่ต้องการอะไรให้เรามาคุ้มทุนหน่อยก็คือต้องการให้ยูเครนเนี่ยจ่ายอะไรมาบ้างไม่ใช่ให้ได้ไปฟรีๆอย่างเดียวและไอ้สงครามนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็สำคัญต่อยุโรปมากกว่าที่มันสำคัญต่ออเมริกาเป็นอย่างยิ่ง อเมริกาของเรานั้นเรามีมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ขวางกั้นเรากับสงครามนั้นอยู่แล้วก็มากไปกว่านั้นเซเลนสกี้เองยังได้ยอมรับด้วยตัวเขาเองเลยว่าเงินที่เราส่งมาให้เขาเนี่ยเงินครึ่งหนึ่งน่ะมันหายไปตัวของเขาปฏิเสธที่จะจัดงานเลือกตั้งขึ้นมาในประเทศและอัตราความนิยมของเขานั้นก็โคตรจะต่ำต้อยในตอนนี้เลยสิ่งเดียวที่เซเลนสกี้เก่งเนี่ยคือการพูดจาฉอเลาะออดอ้อนไบเดนปั่นหัวไบเดนจนเขาได้เงินมหาศาลมาณตอนนี้ตัวของเขาก็คือเผด็จการที่ไม่ได้รับการเลือกตั้งใดๆมา เซเลนสกี้ควรจะขยับตัวให้เร็วหรือไม่เขาจะไม่มีประเทศของเขาหลงเหลืออยู่อีกต่อไป และในขณะเดียวกันพวกเราได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในการเจรจาที่จะจบสงครามนี้ลงกับทางฝั่งของรัสเซียและต้องยอมรับเลยว่านี่เป็นบางสิ่งที่มีแค่ทรัมป์และคณะทำงานของทรัมป์ที่สามารถทำมันได้ไบเดนไม่เคยพยายามยุโรปก็ล้มเหลวในการที่จะนำสันติมาเซเลนสกี้ต้องการที่จะทำให้ทุกอย่างมาดำเนินต่อไป ตู้ของฉันเนี่ยรักยูเครนนะ แต่เซเลนสกี้เนี่ยเป็นประธานาธิบดีที่แย่มากๆณตอนนี้ประเทศของเขาแตกสลายผู้คนจำนวนนับล้านต้องตายโดยไม่จำเป็นและมันยังมีอีกมากมายและนี่ก็คือสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นทิ้งระเบิดมานะครับเรียกได้ว่ารุนแรงเป็นอย่างมากและจากข้อมูลล่าสุดนี้เองเนี่ยณตอนนี้อเมริกานะครับผมได้หยุดการขายอาวุธทุกอย่างที่มีคำสั่งซื้อจากยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นบอมลูกใหญ่อีกลูกเลยนะครับคือนอกจากจะพูดแล้วอะทำจริงด้วยนะครับผมการที่เขาซัดเซเลนสกี้ว่าเป็นเผด็จการเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็อีลอน มัสก์เองก็ยังออกมาโจมตีเซเลนสกี้ผ่าน X ของเขาเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมอย่างตัวอย่างข่าวเนี้ยเขาก็ repost ว่าตัวของเซเลนสกี้ไปถ่ายท่า pose กับเมียของตัวเองโดยที่ไม่ได้ดูสถานการณ์เลยว่าคนเนี่ยกำลังตายอยู่มากมายมีเหล่าเด็กเหล่าวัยรุ่นต้องตายอยู่ที่สนามเพราะในสนามรบเขามีเวลาอะไรมาถ่าย Vogue Magazine เนี่ยอันเนี้ยก็มาซัดด้วยนะครับผมอีลอน มัสก์นอกจากนั้นตัวของเจดีแวนอย่างทางฝั่งของรองประธานาธิบดีเองเนี่ยก็ออกมาเตือนเซเลนสกี้ว่าที่เขามาพูดจาให้ร้ายตัวของทรัมป์เนี่ยระวังจะเสียใจนะแล้วก็ไอ้คำพูดของเขาเนี่ยมันแย่มากๆเลยที่เขามาพูดถึงการเจรจาที่จะหยุดสงครามของอเมริกาและรัสเซียก็คือออกมาซัดกันเต็มเหนียวนะครับผมแล้วก็มีคนฝ่ายของรัฐบาลนะเนาะเพราะว่าตอนนี้ฝ่ายทรัมป์ก็เป็นรัฐบาลนะครับก็จัดเต็มนะครับผมซัดเซเลนสกี้กันอ่วมเลยนะครับผมก็เดี๋ยวคงต้องรอดูแหละว่าจะเป็นยังไงแต่หลายๆคนบอกว่ามันจบแล้วครับนายเซเลนสกี้เนี่ยอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนของอเมริกาอีกต่อไปแล้วก็ต้องมาดูกันทีนี้ว่าเขาจะเอายังไงต่อนะครับผมการที่อเมริกาไม่สนับสนุนเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันแพ้เลยนะแต่มันอาจจะมีโอกาสแพ้สูงมากๆแล้วกันใช้คำนี้เซเลนสกี้อาจจะดิ้นรนไปหาพันธมิตรอื่นๆนะครับผมอย่างที่เราเห็นกันว่าเขาก็เอียงไปหาทางฝั่งตุรกีถูกไหมแล้วก็ไปหาทางฝั่งยุโรปมากขึ้นเพราะยุโรปเองเนี่ยก็ดูจะไม่พอใจทรัมป์มากๆเหมือนกันนะครับผมแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับผมว่ามันจะเกิดอะไรต่อแต่บอกไว้เลยว่าทรัมป์นี่คือแบบเอาจริงระเบิดลงนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ History World โลกประวัติศาสตร์หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World โลกประวัติศาสตร์นะครับ